นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อรุณสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผล บังเกิดมีกับ เอฟ ซี ย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ขอกราบสวัสดีขอให้โชคดีมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะ เอฟ ซี ทั่วโลกของย่านกค่ะ มายิ้มรับอรุณนะคะ ยิ้มรับความสดชื่นสดใสนะคะ ทำให้จิตใจเราเบิกบานค่ะ เอฟ ซี ตื่นเช้าขึ้นมา เขาก็บอกว่าให้เรายิ้ม ยิ้มกับกระจก ยิ้มกับตัวเองนะคะ ยิ้มกับโลกที่สดใส แล้วก็เข้าสู่ฤดูหนาวด้วยนะคะ อากาศสดชื่นอบอุ่นนะคะ เช้าขึ้นมาเราก็ชมบรรยากาศเสียง นกร้องนะคะ ชมไพรต่างๆค่ะ เอฟ ซี ยิ้มไว้อย่างเดียวตื่นเช้าขึ้นมาเขาบอกว่าทำร่างกายให้แจ่มใสแล้วก็สดชื่นเข้าไว้นะคะ เราจะทำงานอย่างมีความสุข มารับความน่ารักกับหลานๆกันด้วยนะคะ แล้วก็ชมคลิปการทำงานของย่านกกันด้วยค่ะ ปลายฝนต้นหนาวฝนยังตกอยู่เลยนะคะ เอฟ ซี ย่านกก็มาส่งงานให้ เอฟ ซี ได้ชมกันด้วยค่ะ สัพเพเหระค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มีสาระไม่มีสาระบ้าง แต่ว่าก็ต้องกราบขอบพระคุณที่ได้กำลังใจจาก เอฟ ซี ด้วยดีเสมอมา ให้กำลังใจให้พรอันเป็นมงคลคอมเมนต์ แล้วพลังเงียบด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเลย ย่านกขอกราบขอบพระคุณมากๆเลย ชมคลิปกันนะคะ อะไรลูก ไหนคะ โอ้ ที่ตักขยะค่ะ ที่ตักขยะค่ะ
ต้องยุ่งละ
<laughs> อยากลงละ ไป ไปไหนคะ ไปไหนคะ จะชวนย่าไปไหนอะ จะชวนย่าไปไหน เดี๋ยวเอารถลงก่อน หนึ่ง สอง สาม <laughs> จะไปอย่างเดียว
อยู่ไม่ไหวแล้วค่ะกิ๊บ
<laughs> จะไปไหนอะลูก ฝนตกอย่างเงี้ย ฮะ จะให้ย่าพาไปไหนคะ เนี่ย ฝนตกเนี่ย จะไปไหนกันนะลูก ไปไหนคะ ได้แค่เนี้ย
เรา
<laughs> ฮะ
ฮะ
ไปไหนคะ บอก บอกย่าแจ๋วดิ จะไปไหนคะ
ไปไหนอะลูก ฮะฝนตกก็ออกไหน
ไปไหนคะ
จะมาเล่นน้ำให้ช้างต่อม
<laughs> จะไปไหนกันคะ บอกย่าจิ ไปไหนคะ ฝนตกกะลูก จะไปไหนล่ะคะ <laughs> ไปไหนคะ จ๊ะ ไปไหนอะลูก หืม ไปไหนอะ ไปไหนกันคะ จะไปไหนกันคะ <laughs> ฝนตกอยู่อะลูก
ไปได้แค่ตรงนี้เลย
ได้อยู่แค่ตรงเนี้ย วนอยู่ตรงเนี้ยค่ะลูก ไป ไปไหนจ๊ะ มิเกลจ๊ะ มิเกลจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ โอ้โห เรียกหมา <laughs> เรียกน้องหมาเลยลูก <laughs> โอ้ยไป เรียกทีเรียกยาแห้งย่า ไปเรียกย่าที ย่าครับ ฝนตกไปไหนนะไป <laughs> ไป
ไปนะ พ่อก็จะพาออกแล้ว
ฝนตก
รอขอ
ไปไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ
จะออกนอกอยู่พอดีฝนตก
ไปไป ไปไหนจ๊ะ มิเกลจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ ไปไหนอ่ะ ไปไหนจ๊ะ
มันจ้าจ้าแล้วตัวร้อนอีกคนนึง
ไป ไปไหนจ๊ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวร้อนอีกคนนึง
แง่ ไปไหนจ๊ะ
ยาก
ไปไหนจ๊ะ บอกก่อนจะไปไหนจ๊ะ
น้อยน้อยน้อยนี่ไม่เกี่ยวกับ
อ่ะทิ้งน้อยให้ย่าดูก่อนทิ้งน้อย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 ทิ้งน้อยทิ้งน้อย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 ทิ้งน้อย
ก่อนล
สนุกไหมจ๊ะ <laughs> วันนี้สวดมนต์หรือยังจ๊ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิสาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาธุสาธุสาธุ อะไรลูกนกบินเหรอคะนกบินค่ะ เกล นี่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 ตุ้ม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  ตุ้ม ตุ้ม ได้ไหมเอาได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ตุ้ม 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 ไปไหนอะโยนให้ย่าดิ
โอ้โห
เก่งมาก
เก่งด้วย
อ่ะเอานะเอานะ
อ่าหยิบเลยดิ
อ่ะหยิบให้ย่าเร็ว
หยิบหยิบเร็วหยิบหยิบ
หยิบให้ย่าหน่อยละค่ะมาส่งให้ย่าหน่อย ไหนคะไหนคะ ไหนคะ นี่ไงนี่ไง หาปู่แล้วหาปู่แล้ว ไหว้พระหรือยังคะมิเกลไหว้พระยังนู่นน่ะ รู้จักก่อนอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สาธุ สาธุ อะไรคะ ก่อนตีกลองเร็วลูก ก่อนตีกลองเร็วกลองมาตีกลองเร็ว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 มา
มาแล้ว
เร็ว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 กะวิ่งกะวิ่งกะวิ่งกะกะวิ่งกะ มิเกล นะ อ่ะตีกลอง แย่
กองก็กองเกียร์ ใหญ่
โอ้โห
นี่นักร้อง
กินข้าวกลางวันอะไรออก
มิเกลมิเกลแก้มป่อง
อย่า
ตีกอล์ฟเลยตีกอล์ฟเร็ว ตีอ่ะอ่ะตีตีตีตุ้ม อ่ะมาตีเร็ว ตุ้ม เห็นกลับมา โอ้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 
ร้องเนี่ย
อืมย่าขอยืมน้องหน่อยนะย่าขอยืมน้องหน่อยนะ เออขอยืมน้องหน่อยนะจ๊ะ
ไปไหนป้า ป้า
จ้า จ้า
ชื่นใจไหมชื่นใจไหม
ป้า
ผมไม่กินข้าวแล้วเนี่ยข้าวใครมันดีอ่ะเป่ากินแก้ว
ชื่นใจไหม
ป้า
ชื่นใจไหมจ๊ะ
ไม่ต้องกินอ่ะ
ชื่นใจไหมจ๊ะ
ขอ ขอเจ็บ
ชื่นใจไหมจ๊ะอ่ะอ่ะชื่นใจน้องไม่เอาให้เอาน้องใส่รถ
ใช่ มีบางอย่าง คอยอยู่
เอาน้องใส่รถ
จะรำคาญคอเก็บของอย่าง
อ๋อ เอาน้องใส่รถเหรอคะอ่ะ อ่ะไปไปไป ไป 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 เอาน้องไปนะ เออเออเออมีจับจับเบนได้เลยนะมีติดก็จับเบนได้ โอ้ น้อง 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 น้องจับเบน เอาน้องมาอุ้ม ไม่เอาให้เอาน้องไปเลยเห็น อ้าวไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วล่ะ ย่าขโมยรถนะ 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 ย่าขโมยรถอุ้ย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 ย่าขโมยอุ้ยทำไงเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ย่าขโมยน้อง อุ้ยยังไงอะยังไงอะ
คนเลย
โอ้
สีเดียวกันเลย
อ่ะอ่ะจะอุ้มน้องเหรอคะ
ตุ๊กตามันมีอย่างนิ่ม
อ่ะ อ่ะ โอ้ชื่นใจชื่นใจเนาะ
นี่ตุ๊กตาตัวแข็ง
อืมโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออ ชื่นใจน้องหน่อยอุ้ยหอมน้อง หอมน้อง มาให้ย่าให้ย่าอุ้มน้องหน่อยนะ ชื่นใจ อืม อ่ะ ชื่นใจน้อง เร็ว ชื่นใจน้อง ชื่นใจ โอ้โหโอ้โห อ่ะชื่นใจชื่นใจอืม อืม โอ้โห เออ ว่าไงคะอุ๊ย อุ๊ยน้องตกแล้ว น้องตกแล้ว อ่ะโอ้ย่าชื่นใจน้องก่อน เกล โอ้ อืม
เลี้ยงหน่อยท้อง
อืมอ่ะ อุ้มน้อง พอแล้วเหรอ พอแล้วเหรอ โอ้ย ไปแล้วปู่ไปขึ้นรถเลย
บ๊ายบายปู่
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
บ๊ายบายค่ะ อ้าวค่ะ อืม อืม อ้อมเอาไปอุ่นทำกล้วยบวชชีมาให้ อย่าเบิ่มเหรอ อืมน่าอร่อย สองคนแปดชิ้นพอค่ะ มันไขมันน้ำตาลเกินอยู่แล้ว อยากได้เงินเกินมากกว่าไขมันกับน้ำตาลค่ะ พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว <laughs> มิเกล อ่ะเรามิเกลเราเข้าวง เกียวกินอันไหนคะ เกียววันนี้ไหมคะ หยิบได้เลยค่ะตามสบายเลยค่ะ หยิบได้ตามสบายเลยค่ะไม่ต้องเกรงใจนะคะ วันนี้มิเกลเป็นแขก วี ไอ พี ค่ะ มิเกลเป็นแขก วี ไอ พี อันนี้แกง หน่อไม้ดองใส่อะไรคะ อันนี้ต้มเลือดหมู มะเกลือทอดอันนี้อะไรคะ มิเกลกินอะไรคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะจ้ะ นะ เอาเลย อ่ะ อ้าว อันนี้แกงส้ม กินทุกวันไม่เบื่อเหรอคะข้าวอะ
ไม่ได้กินตา
เกี๊ยวขำ
อ้ำ
เกี๊ยวขำ
กินไหม ข้าวก็ไข่ทอดไหม
เขาเขากินนะหนู
กินนะไข่เปล่าๆค่ะ
กินข้าวไข่
กินน้ำปลา
อ่ะกินไข่ทอดลูก เจล อ่ะอีกมือนึงถือแตงโมอีกมือถือไข่เจียว อ่ะแตงโมคืนก่อน เขากินเขาชอบ
เออนั่นแหละ แล้วเจอว่า
แม่มันมากินข้าวไหม
อ๋อ
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยว
ไอเศษไม้ยังนะคะกินอยู่ในนี้แหละเขากำลังอร่อยเขา เนิ่นแบมือขอ เอาเอาไข่เจียวให้หนูหน่อยค่ะไข่เจียวหมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะ เอาข้างขวาจับสิลูก เดี๋ยวจะเป็นอีซ้ายเหมือนย่า แต่ก็ แปะกระเบื้องแล้วค่ะครู เตอร์ครัวแปะกระเบื้องแล้วค่ะ เตอร์ครัวแปะกระเบื้องแล้วติด แล้วอ่างล้างจาน
แล้วใครแอบมาทำครัวก่อน
ฮะนู่นแหละเนี่ยเนี่ยชุดนู้นน่ะแอบมาทำครัวกันน่ะ
เดี๋ยวไอ้
แอบมาทำครัวก่อนเนี่ย
ยกบานอะไรมาได้นะ
บานเอาลิ้นชักมาสั่งมาใส่ก่อนลิ้นชักสีครีม ส่วนบานคู่นี่เดี๋ยวตามมาอันนี้ไม่ต้องใส่บานเราจะใส่ถังแก๊สถังแก๊สอยู่นี่จะได้โปร่งๆแก๊สถังแก๊สวางนี่ เอฟ ซี ทำงานแข่งกับฝนค่ะ แต่ย่านกชื่นใจนะคะฝนตกอย่างเงี้ย พื้นที่ที่เราเจาะเสาเข็ม ทำงานแข่งกับฝนนะคะ เอฟ ซี ย่านกชื่นใจเลยค่ะที่ฝนตกลงมาอย่างเงี้ยเพราะว่าพื้นที่จะแน่นแน่นดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าเราอัดทรายถมลงไปพอฝนตกลงมาก็จะทำให้ควบแน่นให้เราอย่างดีเลยค่ะ ก็ชื่นใจนะคะก็ทำงานแข่งกันกับฝนค่ะ เอฟ ซี แต่ว่า ชอบค่ะชอบค่ะถ้าถ้าขณะที่เรากำลังอัดดินอัดทรายถมอย่างนี้พอฝนตกเนี่ยนะคะเราไม่ต้องรดน้ำพรมน้ำเลยค่ะก็คือน้ำฝนอัดดินให้เราอย่างแน่นเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สงสารแต่เพื่อนร่วมงานค่ะแต่เขาเย็นค่ะเขาชอบเขาเย็นชื่นฉ่ำกันค่ะ เอฟ ซี แน่นดีจังเลยค่ะปู่ ฝนตกแน่นดีจังเลย แม่ครูแม่ครูมาหาหลาน สวัสดีค่ะ มาหาหลานโอ้
มาทีไร
มือกลอง
มาทีไรก็ป่วยทุกทีมาทีไรก็ไม่อยู่สักที
อาจารย์มือตีกลองจะ
เขาไม่อยู่สักที
จะจะ จะตึงจะตึงจะตึงจะ
ตัวร้อนอ่ะ
จะตึงจะตึงจะตึงจะ
อะไรอะลูกอย่าโยนนะ
ตะตึงจะตึงจะตึงจะ ตะตึงจะตึงจะตึงจะ ตะตึงจะตึงจะตึงจะ
ตัวอุ่นๆร้อนจัง
ตะตึงจะตึงจะตึงจะ ตะตึงจะตึงจะตึงจะ ตะตึงจะตึงจะตึงจะ
พี่เกลทำอะไรลูก
พี่เกลก็เต้นด้วยสิลูก
พี่เกลพี่เกลก็ขอยานกร้องเต้นบ้างเหรอ
ตะตึงจะตึงจะตึงจะ ตะตึงจะตึงจะตึงจะ
ไหนอะลูก
ตะตึงจะตึงจะตึงจะ
จะให้อุ้มเหรอลูกเอาอุ้ม
เป็นมือกลอง เป็นนักดนตรี
อันจะเอ๊ะ
เป็นนักดนตรี
จะเอ๊ะก่อนจะเอ๊ะก่อนทำไมอะลูกทำไมอะเดี๋ยวจะปีนเหรอ
เป็นนักดนตรีเหรอคะ เขาทำไฟให้หมดทุกจุดแล้ว กำลังติดตั้งสุขภัณฑ์ค่ะ ติดสุขภัณฑ์แล้วค่ะห้องนี้ ไฟยังไม่ได้เปิด สุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้า ขาวเทาค่ะ มีกระจกตู้กระจกด้วยตู้กระจก ค่ะ เก็บของได้ค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เก็บของได้ ตู้กระจกอะนะคะ มีชั้นวางของ สุขภัณฑ์ สุขภัณฑ์ย่านกก็รุ่น soft close ค่ะ เอฟ ซี soft close คือพอปิดแล้วเขาจะค่อยๆสไลด์ลงนะคะเขาจะไม่โป๊ะเป๊ะนะคะ ค่ะ ย่าแจ๋วก็เตรียมมาตัดกระเบื้องนะคะ ตัดกระเบื้องเพื่อมอบขอบค่ะ เอฟ ซี มอบข้าง มอบขอบข้างค่ะ ก็เตรียมมาตัดกระเบื้องไว้ จะเก็บงานร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ หลังหน้าหลังนี้ จะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเรายกเสาเอกเมื่อ วันที่สิบเอ็ดสิงหา วันที่สิบเอ็ดสิงหา แล้วก็มาสิบเอ็ดกันยาสิบเอ็ดตุลาสิบเอ็ดพฤศจิกา พรุ่งนี้ <laughs> วันนี้ <laughs> วันนี้ครบสามเดือน สามเดือนพอดีพอดีเลยค่ะ บ้านหลังนี้ <laughs> แต่ ประตูรั้วค่ะ เอฟ ซี ประตูรั้วยานกคุยประตูรั้ว ประตูรั้วนิ้วเดียวเสมอ <laughs> ประตูรั้วสูงสองเมตรกว่า <laughs> สูงมากค่ะหลังนี้ สูงมากเลยค่ะ ประตูรั้วสูงสองเมตรกว่าค่ะ เอฟ ซี สูงมาก เนี่ยค่ะ นิ้วเดียวเลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ย ไปเนี่ยค่ะ เปิดได้สบายค่ะ เอฟ ซี ประตูประตูกว้างห้าเมตรกว่า <laughs> ประตูรั้วกว้างห้าเมตรกว่าเลยค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าโรงรถย่านกทำหกเมตรอะค่ะ ประตูก็เลยกว้าง แล้วก็เป็นสแตนเลสค่ะ เป็นสแตนเลสแล้วก็อลูมิเนียมลายไม้ค่ะ ตีอลูมิเนียมลายไม้สวยงามเลยค่ะ ปู่มาตรวจงาน ระเบียงหน้าบ้านก็บันไดขึ้นสามขั้นค่ะ เอฟ ซี หนึ่งสองสามแล้วก็มีระเบียงเดินเล่น ระเบียงเดินเล่นรอบบ้านได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดินเล่นรอบบ้าน แล้วก็ระเบียงหน้าก็จะมีม้านั่ง ม้านั่งย่าแจ๋วเตรียมปู เลยใช่ไหมคะ
ยังปูข้างในก่อน
อ๋อปูข้างในก่อนพรุ่งนี้จะปู
แล้วกระเบื้องมา
ปูมอบข้างในแล้วก็จะปู
สีเหลืองลายขึ้นเลย
นี่ดูดิ
ใส่แผ่นนะฮะ
อ่ะกระเบื้องระเบียง กระเบื้องระเบียงม้านั่งระเบียงค่ะ เขาก็สีเหลืองลายคล้ายๆเสาค่ะ เอฟ ซี สวยงามค่ะ ชื่อซอยเพราะเพราะค่ะ เอฟ ซี ซอยจิตทองคำชื่อเพราะ ประตูว่า นิ้วเดียวก็ไปได้ นิ้วเดียวก็ปิดได้ ประตูสูงสองเมตรกว่านะคะเนี่ย สูงสองเมตรกว่า
ตู้สูงสองเมตรกว่ากว้างห้าเมตรกว่าสแตนเลสอลูมิเนียมลายไม้ ครบสามเดือนพอดีหลังนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่านกขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ติดตั้งประกันแล้วอะไรแล้วเหลือเปลี่ยนสีอย่างเดียวค่ะ
กรุณาเมตตาย่านกและก็หลานๆนะคะ ให้กำลังใจนะคะ ให้ปิติแก่ใจแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะคะ
ตกปูเสฉวนไหม ใช่หอยทากไหม
ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่มีน้ำใจไมตรีมีมิตรภาพที่แสนดีที่แสนอบอุ่นนะคะเรา
ไปไหม จะพาไปดูปูเสฉวนบ้านลิมา ตัวใหญ่พอกันเลยเนี่ย
มีบุญสัมพันธ์กันนะคะ
ไปไหมคะ
เรามีบุญเป็นสหายสายอากาศกันนะคะ
ตัวใหญ่มากเลยครับ
เราไม่เคยเห็นกันแต่เราว่าพูดคุย
ตัวเท่าๆปูเสฉวน
สนทนากันด้วยนะคะ ตัวอักษรนะคะ ที่มีความผูกพันที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะก็ขอ
ปูเสฉวนใช่ไหมไม่ใช่เสฉวน
กราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เอฟ ซี ของย่านกให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง
เขามีเขามีตาด้วยนะเนี่ย
มีอายุวันโนสุขังพลังทุกท่านนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนากันทุกท่านเลยค่ะ
ตาด้วย ตาสวยงามด้วยค่ะเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ย่านกขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ กราบสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ